ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมกรแฟตบอยจากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปดีๆที่สามารถทำให้ หูฟังบลูทูธนะที่เรามีอยู่เป็นไมค์ Wirless ได้นะ เป็นไมค์ไร้สายนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปโหลดแอปมาก่อนนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Cinema FV ไฟว์ นะครับ มันก็จะขึ้นมาตัวบนนี้นะครับ เข้าไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะ ให้กดติดตั้งนะครับ แล้วก็ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเปิดเลยนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เข้าไปที่รูปเฟืองนะครับ กดรูปลำโพงนะครับ เลือก Audio Source นะครับ มันจะมี Built-in Mic นะครับ External Mic แล้วก็ Bluetooth Mic นะครับ ให้เลือกไปที่ Bluetooth Mic นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วออกเลยนะครับ ออกได้เลย ตอนนี้ เวลาเรากด วิดีโอนะครับ ให้เป็นวิดีโอเนี่ย เราสามารถ จะบันทึกเสียงจากไมค์บลูทูธได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา ทำ คลิปทดสอบให้ดูนะครับ ครับสำหรับหูฟังที่จะทดสอบนะครับ ก็มีอยู่ สามแบบนะครับ ก็มีเป็น หูฟัง แบบสปอร์ตนะครับคล้องคอนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู ทีละอันนะครับ แล้วก็เป็น หูฟัง แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นทรง AirPods นะครับ เป็นหูฟังทรง AirPods นะครับ สามอย่างนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูทีละคลิปนะครับ สอบกันกับหูฟังแบบสปอร์ตนะครับ แบบคล้องคอนะครับ ก็ อันนี้ระยะประมาณสามเมตรนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ลอง ฟังดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่พูดเสียงระดับปกตินะครับ จะถอยมาระยะประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตร ก็ต้อง ขออภัยนะครับว่า ผมอยู่คอนโดนะครับ อาจจะเป็นห้องแคบๆนะครับ ระยะประมาณห้าเมตรนะครับ ประมาณ เจ็ดเมตรนะครับ เจ็ดเมตร เสียงเป็นยังไงบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า สวัสดีครับ ผมกรแฟตบอยนะครับ จากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ ครับ อันนี้เป็นหูฟังแบบสปอร์ตนะครับ แบบคล้องคอนะครับ เดี๋ยวไป ดูในแบบที่สองกันนะ
แบบที่สองนะครับเป็น แบบ อ่า AirPods Pro นะครับ แต่ว่าเป็นยี่ห้อ Baseus นะครับ ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ระยะสามเมตรนะครับ ระยะห้าเมตรนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ระยะห้าเมตรนะครับ ระยะประมาณเจ็ดเมตรนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับผมกรแฟตบอยจากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเสียง แตกต่างกันไหมครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับกับ Baseus ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็เป็นหูฟัง แบบนี้นะติด ด้านข้างหูนะครับ ระยะสามเมตรนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ระยะเจ็ดเมตรนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ระยะห้าเมตรครับระยะห้าเมตรหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ระยะเจ็ดเมตรครับหนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับผมกรแฟตบอยจากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเสียงของแต่ละรุ่น ทำให้เราสามารถจะใช้ ในการ การถ่ายถ่าย Vlog บรรยาย ได้นะครับ โดยที่อาจจะช่วยตัดเสียงรบกวนด้านด้านนอกบ้างนะครับ ก็แล้วแต่บลูทูธของเรานะครับ ลอง เอามาใช้กันดูนะครับกับสำหรับแอปดีๆนะครับกับ Cinema FV-5 นะครับ แล้วก็ ใช้หูฟังบลูทูธก็เลือกคุณภาพ ที่ดีแต่ราคาไม่ต้องแพงนะครับ ก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมกรแฟตบอยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ